สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Bigbike ครับผมโอ้โหช่วงนี้ผมโคตรว่างเลยครับทุกคนช่วงนี้นี่เดินสายดูรถวันนี้นี่ผมมาเจอกับรถกระแสครับตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ Yamaha YZF-R7 อ่าผมสะกดถูกป่ะครับ YZF
<laughs> ถูกครับ
เดี๋ยวกลัวสลับตำแหน่งเป็น เอฟ ไอ แซด อะไรมั่วไปหมดนะ วันนี้ผมท่องมาอย่างดี Yzfr7 โอ้โห สองพันยี่สิบสอง ครับทุกคน สองพันยี่สิบสอง ดูความพิเศษดิ นี่มันไม่ใช่รถสีดำนะ รถนี่มันเป็นลายคาร์บอนครับทุกคน แต่แต่จริงๆแล้วก็รถเจ้าของรถเขาออกมาเป็นสีดำแหละ แล้วก็ความพิเศษคือสีดำที่มีอยู่แล้วเนี่ย ไปหุ้มคาร์บอนทั้งหมดครับ แล้วก็มันมีงานหลายๆชิ้นนะที่เขาสร้างขึ้นมานะ Number one ครับ Limited Edition นะ ใครอยากได้ต้องติดต่อกับเจ้าของรถเอง อันนี้ผมไม่ไม่เกี่ยวละ ใครที่ใช้ R7 หรือว่าเพิ่งออก R7 มาอยากได้ชิ้นไหนก็เดี๋ยวผมทิ้ง Line ไอ ดี ของพี่พองไว้ขออนุญาตครับพี่พอง
ครับ
<laughs> แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือผมให้เจ้าของรถถือกล้องให้ผมเลยเป็นไงล่ะ ผมโคตรเก๋าอ่ะ ก็คือวันนี้ไม่มีใครมาด้วยครับมาคนเดียวโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวให้พี่พองมาแนะนำดูของแต่งต่างๆที่พี่พองเขาทำมาว่ามีชิ้นไหนพิเศษชิ้นไหนที่ติดรถมาบ้างชิ้นไหนที่เอามาใส่เองนะครับ นี่ครับพี่พองเป็นเจ้าของรถ R7 คันนี้โอ้โหสวัสดีครับพี่พองเดี๋ยวก่อนที่มาดูเรื่องรถเดี๋ยวผมขออนุญาตถามก่อนหน้านี้พี่พองขี่รุ่นไหนมาครับบิ๊กไบค์
ครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ารุ่นแรกเลย อาร์ สิบห้า เลยพี่
อาร์ สิบห้าแล้วก็มาเป็น
ใช่
อาร์เจ็ด
แล้ว ยังยังพี่เป็น
ยังครับ
ซี บี อาร์ ห้าร้อยก่อน
ซี บี อาร์ ห้าร้อยอ๋อแวะไป
ใช่
Honda
ครับใช่ แล้วก็กลับไป Yamaha ใหม่ก็เป็น X-Max
แล้วกลับมา Yamaha ใหม่ก็คือคันนี้เลย
ใช่ครับ
R7 คันนี้เลยนะครับโอ้โหแล้วแล้วขออนุญาตสอบถามครับทำไมถึงไม่เลือกตัวอื่นทำไมไม่เป็น
ครับ
เอ็ม ที หรือว่าเป็นค่ายอื่นครับอย่างเช่นเออ
อืมทรงมันด้วยพี่ทรงสวยใช่ทรงสวย
ทรงด้วยนะครับ ครับ
หล่อพี่เอาง่ายๆหล่อจัดเลยอะ
รอ รอจัดเป็นผมผมผมก็เลือก <laughs> รอจริงครับ
<laughs> หล่อจัดเลยอะ
แต่ว่าแบบอันนี้นี่ผมขออนุญาตถามหน่อยเครื่องนี่เป็นเครื่อง
ครับ
เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ป่ะครับ
ใช่ครับเป็นเครื่องเดียวกันพี่
พี่พอง เครื่องเดียวกัน
ใช่แต่เห็นเขาว่าอ่าเขาแมปกล่องมาไม่เหมือนกันเห็นเขาว่าอย่างนั้นกันมานะพี่
ครับ อ๋อครับ พวกแรงม้าอะไรมันจะต่างกันหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่
เหมือนว่า R เจ็ด นี่มันจะ แรงม้าเยอะกว่าพวก เอ็ม ที
พอๆกันเลยพี่แต่ว่าเห็นเขาว่าท้ายมันจะได้ลึกกว่า
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าความไหลของปลาย
ใช่ ใช่ใช่พี่
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน เก้าสิบเก้า remap ด้วยนะ <laughs> คือพี่พองเนี่ยความสุดคือมันมันไม่พอทุกคนคันเร่งมันไม่พอมือต้องเอามาจูน
<laughs>
remap เพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวแวะถามอีกนิดนึง
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องจูนเนี่ย กรองนี่เลือกเป็นกรองตัวไหนไว้ครับ
อ่าเฮอริเคนครับผม
เฮลิเคนครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ปากแต่มาไหมครับ
ปักแต่น่าจะยังนะครับน่าจะมีแต่กองอยู่
อ๋อ หัวเทียนนะครับพี่พอง
หัวเทียนยังเดิมอยู่พี่ยังเดิมอยู่ตอนนี้มีแค่กองอย่างเดียวอยู่
อ๋อก็ กรองอย่างเดียวแล้วก็ขึ้น
ใช่ครับ
dyno เลย
ใช่ครับ
ครับ
กระจูนน่าจะทำ อี ยี่สิบ
อี ยี่สิบใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ
เอาตรงเหมือนรถผมเลยรถผมก็จูน อี ยี่สิบเหมือนกัน
ใช่
ครับโอ้ยิงสนั่นเลยแต่บอกเลยว่าถ้าจูนแล้วเอากลับเดิมไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ไม่กลับแล้วพี่มาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ไม่กลับแล้วนะ ครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุย
ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปคาร์บอนผมขออนุญาตถามนี่ก่อนเลยกันสะบัด
ครับ
นี่ครับ อันนี้เป็น Öhlins
ใช่ใช่ครับเออร์ลินก็
ครับ manual
ใช่ครับ manual
ครับ
เบิกมาก็ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ
โอ้
อ่า
หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
ใช่ครับ
แล้วขาครับ
ขาสร้างครับสร้างกันเองเลยครับ
อ๋อ เพราะว่ามันมันยังไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
มันรถมันรุ่นใหม่อ่ะบอกเลยว่าคันนี้มัน
ใช่ครับไม่มีเลย
รุ่นนี้มันเพิ่งออกมาใหม่
ใช่ครับ
ขาทำกันเอง
ใช่ครับ
งาน ซี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โหไปที่ไหน
ให้คนรู้จักทำให้ครับ
ครับ โอ้โหก็คือเรียกได้ว่า ตอนนี้เผลอๆจะจะเป็นเหมือนหนึ่งเดียวอะตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเขายังไม่มีผลิตมาเรามานั่งทำกันเองก่อน
ใช่แต่ อ่าตอนแรกๆก็มีร้าน ไอ เอส วี แหละครับแต่เขายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่สร้างขึ้นมาแต่เขามีแบบไว้แล้วเฉยๆ
อ๋อ มีแบบไปแล้วแต่ว่างานยังไม่เสร็จ
ใช่ ใช่ตอนแรกก็รอเขาแหละครับทนไม่ไหว
อันนี้ ทนไม่ไหวพี่พองก็เลยให้พวกพวกทำให้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็รวมขาแล้วไหมครับราคานี้หรือว่าขาก็ต่างหาก
ขาตั้งหากครับ
ขาราคาต่างหาก
ใช่ครับใช่
ชุดนี้ก็ประมาณ ทั้งขา
อืมก็ประมาณหมื่นห้าพี่
หมื่นห้าครับโอ้โหชิวนี่เดิมป่ะครับ
ใช่ครับ ไม่เดิมครับชิวสโมคครับผม
ไม่เดิม ชิวสโมก
อ่าชิวมันใส่กับของ อาร์ หก ได้ อ่าใช่ทีนี้ผมก็ไปเบิกเออไปสั่งใน
อ๋อ
Shopee นะพี่ <laughs> อ่าก็สั่งของ
ครับ
อาร์ หกมาใส่
อ๋อ ของ อาร์ หก อะแหละ
ใช่อุดกระจกเหมือนกันนะครับอุดกระจกก็ของ
อ่ะ
อาร์ หก
อ๋อมันใส่กันได้นะ
ใช่ครับ
ครับของอันนี้นี่แบรนด์นี้บางคนก็เรียก แฟกกี้บางคนก็เรียกฟาเกีย
เอ่อ เออบางคนก็เรียกเฟก
ใช่ไหมครับ อ่ะเออมันผมก็ไม่รู้ว่า
<laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาเรียกอะไรกันแน่
ครับ แล้วก็น็อตไทเทเนียมโอ้โหทรงนี้นี่ผมรู้เลยร้านไหนเนี่ย
<laughs> ใช่ คนเดียวเท่านั้นแหละครับ
คนเดียวนั่น <laughs> จอมเจไทเทโบ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ น็อตไทเทตัวละยี่สิบบาทขายได้ไงวะงงเลยอ่าครับมาด้านล่างนี่เห็นว่าจานนี้ไม่ใช่จานเดิม
ใช่ครับ
ครับ
เป็นจาน อาร์ วัน ครับตัวนี้
จานอาร์
อาร์ วัน
วัน
อ่าปีจำไม่ผิดรู้สึกจะ ตัวแรกอะครับตัวแรกหน้า
อ๋อ
ไอ้หน้าโคมแรกอะครับหน้า
อ๋อเป็นเป็นเอ่อเจนแรกเลยใช่ไหมครับที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
หน้าแบบเอเลี่ยนไม่ใช่กระเบน
อ่าใช่ใช่หน้าเอเลี่ยนครับ
อ่าไม่ใช่กระเบนอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ยานตัวนี้เลย
สุดยอดเลยครับ ไปไงมาไงไปเอาของใครมาครับเนี่ย
<laughs> คนรู้จักเขาเหลืออยู่ครับก็เลยซื้อต่อเข้ามาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ มันมันใหญ่กว่าอันเดิมไหมครับพี่พอง
ใช่ครับใหญ่กว่าครับ
อ๋อจานหน้ามันใหญ่กว่า
อันนี้มันสามยี่ครับ
อ๋อสามร้อยยี่สิบมิล
ใช่อันเดิมมันจะสองเก้าเจ็ดครับ
สองเก้าเจ็ดอ๋อ
ใช่จะเท่าพวก T-Max พวกอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่ครับ
อ๋อครับโอ้โหสุดยอดนักแต่งรถแล้วก็ถ้าอย่างนี้มันก็จะต้องมีเอ่อ
มีบูทครับ
บูทอ่า
ใช่ต้องลองบูทขึ้นมาแล้วก็เพิ่มความยาวน็อตเข้าไปอีก
ครับ ครับอืม
ใช่ครับ
มันต้องมีการแปลงดัดแปลงกันนิดหน่อย
ใช่ครับอ่าตัวนี้สั่งมาครับแล้วก็มาหาระยะกันเอาเองครับ เพราะว่าตัวโช้คเนี่ย
อืม ครับ
อ่าชุดล่างเนี่ยมันคล้ายๆกับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ครับ
อ๋อครับ
อ่าแล้วมันเคยมีคนใส่จานโตอย่างนี้แหละครับก็เลยพอ
ครับ
ถามกับพวกพวกกันว่าระยะอันนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ
ทำยังไง อ๋อ
ใช่
ครับ
ก็ใครอยากทำก็
สุดยอด
ทำได้ครับบูทสิบเอ็ดมิลครับบอกเลยน็อตยาวแปดสิบครับ
ครับ เออ <laughs> โอเคบูทสิบเอ็ดมิลน็อตยาวแปดสิบเซน
ใช่ครับ
เอ้ยแปดสิบแปดสิบ
แปดสิบมิลครับ
แปดสิบมิลแปดสิบเซนไม่ใช่แล้วเกือบเมตร ครับ
<laughs> ครับ
ก็โอ้โหไล่มานี่ไหนๆเรานั่งแล้วเราต่ออ้อเดี๋ยวปั๊มปั๊มล่างนี่ปั๊มดาวของเขาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับปั๊มเดิมเลยครับ
ปั๊มเดิมสี่ pot ของ Yamaha ปั๊มดาว
ใช่ เบรกดีมากครับหัวทิ่มครับ
หัวทิ่ม <laughs> ครับ สุดยอดอยู่แล้วเนาะของ Yamaha เนี่ยเขาให้ปั๊มมาดีแล้วปั๊มล่าง
อ่าใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวไหนๆพูดปั๊มล่าง <laughs> ขึ้นมาปั๊มบน ต้องบอกว่า R เจ็ด เนี่ยผมรู้มาว่า ปั๊มนี่เขาให้โบ้มาเลยนะ
ใช่ครับปั๊มเดิมโบ้ครับ
บน ครับ
ได้มาเป็นโบ้เลยครับ
โอ้โหแล้วมาแล้วมาจับกับปั๊มสี่ pot ดาวข้างล่างอีกนะโอ้โห
ใช่ครับอยู่เลยครับจานโตเข้าไปอีกอยู่เข้าไปเลยครับทีเนี้ย
อยู่อันนี้ก็คือจบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เต็มที่ก็อนาคตก็อาจจะเป็นก้าน ที ดับเบิลยู เอ็ม
ครับเปลี่ยนก้านให้มันดูสวยๆเล็กๆลงหน่อยอันนี้มันดูอวบๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้ไล่มาตรงนี้แล้ว เห็นคอท่อแวบๆ
<laughs>
full titanium
ใช่ครับ
ครับ
จากร้านพี่ออสเลยครับ
เออร้านพี่ออสออสไหนนะครับเออขออนุญาตครับ
ออสอ่าออสเออาร์สตินนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำชื่อเต็มเขาไม่ผิดนะ
อ๋ออยู่ร้านอยู่แถวไหนนะครับ
<laughs> เอ่ออยู่ บางปูครับซอยวิทยุการบินครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อืม full titanium
เป็น ใช่ครับเป็นคอ custom ครับ
คอ custom นี่คือเป็นยังไงนะครับพี่พอ
ใช่ สร้างครับสร้างทั้งเส้นครับ
อ๋อก็
ถ้าสังถ้าสังเกตดีๆนะพี่เอาง่ายๆพี่สาย โอ ทู อ่ะพี่มองไม่เห็นเลย
ครับเออ อยู่ไหนไม่รู้ ใช่ไหมครับ
สายโอทูอยู่นี่ ซ่อนไว้ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อ ก็คือต้องบอกว่ารถรุ่นมันรุ่นใหม่จริงๆอ่ะ
ครับ
เผลอๆนี่เป็นคันแรกของร้านเขามั้งจะขึ้นขึ้นแบบให้เขาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยู่ประมาณสามอาทิตย์นะครับทำ
ครับโอ้ทำคอท่ออย่างเดียวนะสามอาทิตย์
ใช่ครับ
ครับโคตรสุด <laughs> Full Titanium แล้วก็ออกมาเป็น
ออกข้างครับ
อ่าโยชิ
อ่าปลายก็เป็นโยชิ R สิบเอ็ด ครับ
โอ้โหแท้จากญี่ปุ่น
แท้ครับ ครับ
เป็นไงครับเสียง
โอ้โหสนั่นทุ่งพี่
สนั่น
<laughs> แต่ก็ยังมีความนุ่มอยู่พี่มีความนุ่มอยู่
ครับ ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อปลายเป็นไทเทเนียมแล้วก็ตรงนี้เป็นคาร์บอน
ใช่ครับผมแต่แต่ตอนอันนี้ผมไปปัดเงาเพราะผมไม่ค่อยชอบสีมันเท่าไหร่
ครับ อ๋อชุดนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับรวมปลาย
สองหมื่นห้ารวมปลายนะ
ใช่ปลายมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งปลายมือสองนะครับ
ปลายมือสองนะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นถ้าปลายอย่างเดียวนี่เท่าไหร่นะครับ
ปลายตอนนั้นผมได้มาหมื่นสองครับ
หมื่นสอง
ใช่ครับ
โอ้โห คอกับปลายนี่ราคาเท่ากันเลยนะใช่ไหมครับ
<laughs> ครับใช่ครับพอๆกันครับ
พอๆกันเหมือนคอนี่คอนี่ก็จะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยประมาณนั้นครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอามาต่อที่เกียร์โยง
ครับเกียวโยงของ W Mechanic อันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ไป รถผมไปเป็นต้นแบบให้เขา อ่าไปจอดไว้ทิ้งไว้ร้านเขาประมาณเดือนครึ่งครับผม
อ๋อ ครับ
ก็เขาก็จะมีทำอ่าเกียร์โยงแผงคอแล้วก็ตัวยก stand ให้ ครับ
อ๋อไปเป็นแบบให้เขาด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้นี่เป็นราคาพิเศษหรือว่าเขาให้มาฟรีๆครับเนี่ย
เขาให้ครับเขาให้
ให้ฟรีๆเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นต้นแบบให้เขาด้วยพี่
ครับ
ครับ
โคตรดีอ่ะเออ มัน เป็นรถรุ่นใหม่นะ
ครับ
แล้วก็อย่างพี่พองนี่มาจังหวะดีเลย
อ่า
คือเป็นคันแรกๆที่
ใช่ครับ
ที่เป็นเป็นแบบให้ของร้านแต่งในแต่ละร้าน
คันนี้ ใช่ครับคันนี้ก็คันที่หกของประเทศครับ
อ๋อ ครับ คันที่หกของประเทศที่รับนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็ห้าห้าคันแรกไม่รู้ว่าเขาแต่งหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ
ใช่ไหม แต่พี่พองเอามาจัดเป็นเป็นแบบให้ร้านเขาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ออกมาเข้าบ้านยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ถอดท้าย
ก็ไปอยู่กับร้าน
อ๋อ เข้าบ้านไม่ถึงชั่วโมงเอาไปอยู่ที่ร้านเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าออกมาแล้วก็ยังไม่เข้าบ้านถอดท้ายก่อน
โอ้ถอดท้ายตั้งแต่อยู่ศูนย์แล้วพี่อันนี้
ไม่ใช่นะ ถอดท้ายในยูศูนย์ดู
<laughs> ถอดทิ้งเลย
ผมเดาเออผมเดาไม่ผิดเลยจริงๆ
อ่า
สุดยอดถ้าอย่างนี้นี่ถ้าเขา เขาเออขายนี่จะประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะสี่พันห้าครับ
สี่พันห้านะเกียร์โยงถ้าขายนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
สี่พันห้าอ๋ออย่างพี่พองก็ได้เป็นเกียร์โยงแล้วก็เป็น Spoon
ใช่ครับ
เฮ้ย
W Mechanic
โคตรเท่เลยอะ Spoon เออไม่เคยเห็นมาก่อนนะเป็นอย่างนี้นะเป็นลักษณะแบบ
ใช่
อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบนี้
อันนี้เป็นโค้งรับครับเวลานั้นก็ถ้าเป็น stand เราก็แค่กลับฝั่งเอาเหล็กที่มันเป็นแท่งๆมาแล้วก็
เออ ครับ ครับ
เสียบเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นเลยเลยครับ
ครับอันนี้เอออย่างอย่างเช่นถ้า Spoon นี่เขาขายเขาจะขายเท่าไหร่ครับพี่พอง
สองพันห้าครับ
Spoon นะ Spoon สองพันห้า
ใช่ครับ เพราะว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอ่ากาดบังโซ่ด้วยครับเป็นชิ้นใหญ่อยู่
อ๋อมันแพงเพราะว่า
นี่มีการ
ฝั่งซ้ายจะมีการ์ดด้วย
การบังโซ่ใช่ครับ
ครับ
เพราะบางทีอ่าส่วนมากเขาจะทำชุดของพวกนี้เขาจะทำให้รถแข่ง
อ๋อครับ
อ่าใช่เพราะรถแข่งต้องมีพวกบังโซ่ล่างอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ใช่
อ๋อไฟท้ายไม่เดิม
ใช่ ไฟท้ายถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะของคอมครับ
ของคอม
ไปซื้อจากฟูเอ่อฟูริมา
อ๋อ
อันนี้หกพันบาท
ไฟท้ายนี่หกพันนะไฟเลี้ยวในตัว
ใช่ครับใส่ใช่ครับใส่ได้ทั้ง อาร์ วัน อาร์ หก ใส่ด้วยกันทั้งหมดครับ อาร์ วัน อาร์ หก อาร์ เจ็ด
อ๋อ
ใช่
ไฟเลี้ยวของคอมนะ พี่พองเปิดให้ผมดูหน่อยนะครับ อืม โอ้โห เอออันนี้คือแบบไฟเขาเรียกฉุกเฉินไฟฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ครับไปออกมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วอย่างลองไฟ
ไฟเลี้ยวอันนี้ครับ
ไฟเลี้ยวอ่าอันนี้ขวา
ครับ
อันนี้ซ้ายโอ้โหมันชิดกันมากเลย บางที
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ครับ
<laughs> แต่มันสวยมากครับ
ครับ
มันสวยเท่มากเลยครับก็เออยางนี่ยางเดิมครับ
อย่างเดิมครับผม
อ๋อยาง
Bridgestone เอส ยี่สิบสองครับ
ครับ
เดิมๆโรงงานมาให้อย่างนี้มาเลย
อืม
เกาะถนนมาก
ครับ
ครับ
แล้วก็เออ อาร์ เจ็ด นี่มี quick shift ป่ะครับพี่ปอง
อ่าคือคลิปต้องเป็นอ่าซื้อเพิ่มครับ
อ๋อตอนเราต้องสั่งเขาตอนที่เราจองเลย
ใช่ ใช่ครับผม
ว่าเราจะขอ quick shift ด้วยอะไรเงี้ยครับเพิ่มกี่บาทครับถ้างั้น
ใช่ครับ หกพันครับ
หกพันก็ไม่แพงแต่พี่พองได้ได้เอามาป่ะครับไม่เอา
ใช่ครับ เออยังไม่ได้เอามาครับตอนนั้นคิวยาว
อ๋อ อ๋อถ้าจะเอา quick shift ด้วยคือคิวมันยาวกว่าไม่มี quick shift
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยเอาอย่างนี้มาก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับ มันคันอ่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องเอาก่อนแล้ว
ใช่
โอเคชิ้นใหญ่เลยดีกว่า คาร์บอนไฟเบอร์ดีกว่าครับพี่พองไหนเล่าให้ผมฟังดิเราเริ่มจากด้านหน้าเลย
ครับ
เอาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับหน้าก่อนก็ได้ยังไม่ต้องไปบังโคลนหน้า
อ่าครับ อันนี้ก็เป็นคาร์บอน เอฟ วัน
อ่าลายเอฟ
อ่าตัว
วัน
ใช่ครับผม
ครับเขาเรียกลายเอ่อลายหนึ่งหรือว่าอ๋อไม่ใช่ครับ
เอฟ วัน ครับ
ลายคือลาย เอฟ วัน เลยครับ
ใช่ครับถ้าลายหนึ่งจะเป็นอันนี้ครับ
ลายหนึ่งลายสองมันอีกอย่างหนึ่ง
นี่ถ้าลายหนึ่งเป็นอันนี้ครับ
ครับ อืมลายหนึ่งก็จะเป็นแบบประมาณนี้
ใช่ลายจะเล็กๆครับอันนี้จะเป็น
ครับ
เอฟ วัน
ลาย เอฟ วัน ก็อันนี้หุ้มหรือเพียวนะครับ
อ่าเอฟวัน หุ้มครับ
หุ้มก็คือเอาชุดสีเนี่ย
ใช่
แกะออกแล้วเอาไปหุ้มทุกชิ้น
ใช่ครับใช่ครับขัดสีเดิมออกหมดเลย
ร้านเดียว โอ้ขัดสีเดิมด้วย
ใช่ขัดสีทุกอย่าง
ครับเพราะว่าไม่งั้นผ้ามันอาจจะไม่ติดใช่ไหมครับอ่าครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
สุดยอดครับ คือร้านเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ครับ
อู่สีช่างบ้านๆเลยครับ <laughs> ทั้งคัน
อ๋อ ครับ
ของหัวหน้าครับ
บางคนหน้าเล่าให้ผมฟังเนี่ยเมื่อกี้เกริ่นๆแล้วว่าบางคนหน้าเนี่ยเอาง่ายมองมุมนี้เนี่ย
<laughs>
มันดูใหญ่อะ
ใช่ครับ
มันมันของเดิมมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ใช่ของเดิมมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้อ่าแล้วไอ้ที่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันคืออะไรนะครับ
ใช่ของเดิมมีแค่นี้ คือตรงนี้พี่
ครับ
ใช่เอากระดาษทำครับ
กระดาษทำนะ
กระดาษลังเลยครับ
ลังแบบพวกลังเบียร์อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่พี่เอากระดาษอย่างนั้นเลยพี่ทำ
สุดยอด ก็คือเอาลังเบียร์ไปหุ้ม
ก็คือเหมือน
ก็คือเอาไปเสริมตรงนี้
อ่าก็คือเหมือนเอามาขึ้นแบบก่อนครับอ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลงแล้วก็เหมือนแปะอ่าไฟเบอร์อะเหมือนใยแก้วอะครับ
ครับ ขึ้นแบบปุ๊บ อ่า ครับครับ
อ่าแล้วก็มาทาเรซินให้มันเป็นชั้น
ครับ ครับ
เสร็จ
เหมือนกัน
ใช่เสร็จก็ลอกกระดาษออก
ครับ
อ่าพอลอกกระดาษออกเสร็จก็หุ้มผ้าเลยครับทีนี้
โอ้โห สุดยอดหนึ่งเดียวในไทย
ใช่ครับไม่มีใครทำแน่นอน
อันนี้อันนี้บอกเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยนะตอนนี้นะ
<laughs> ไม่มีใครทำแน่นอน
ถ้าคนเออผมก็ไม่รู้ว่าใครจะไปเลียนแบบพี่หรือเปล่าถ้าเห็นจากช่องผมนะ
<laughs>
<laughs> แต่ถ้าใครจะเลียนแบบก็แล้วแต่ได้
ได้ครับติดต่อช่างได้ครับช่างทำได้
ครับ ติดต่อช่างได้ครับก็ต่อมา
ครับ
<laughs> ที่บอกว่าวิงอ่า winglet
ใช่ครับนี่วิง วิงสร้างครับ
วิงสร้าง
สร้างจากสังกะสีเนี่ยนะครับ
<laughs> ขออีกทีครับพี่บอง
สร้างจากสังกะสีครับ
สร้างจากสังกะสีหลังคาบ้านเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่พี่เอาตรงเอาตรงเรียบๆมันนะพี่เนี่ยแหละเอามาดัดตามรูป
โอ้โห ครับ เป็นสังกะสีเรียบแล้วมาดัดแล้วก็นำไปหุ้มคาร์บอนโคตรเท่เลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็ลงทำเหมือนกันเลยครับทำเหมือนบางคนหน้าก็เหมือน
ครับ
ลงอ่าเราลง ใยแก้ว
ลงใยแก้ว
อ่าแล้วเราก็ทาเรซินให้มันแข็งตัวแล้วเราก็ลอกสังกะสีออกแล้วก็หุ้มเลย
ครับ ครับ เอาสังกะสีมาเป็นแบบเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
ครับโหต้องบอกว่า คนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกอะ โคตรเก่งโคตรเท่หัวสมองนี่
ใช่ครับ เนียนเรียบข้างหลังเรียบ
ครับเออ เฟี้ยวเลยครับ
<laughs>
แล้วก็ที่เหลือนี่พวกนี้นี่ fairing ข้างๆนี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือคาร์บอนลาย
หุ้ม
เอฟ วัน หมดนะ
ครับ
หุ้ม
หุ้มหมดครับ
หุ้มทั้งหมดพวกนี้นี่นะมันน่าจะเป็นเอ่อสีด้านอยู่แล้วน่าจะเป็นสีคล้ายๆคอนโซลของเดิมมันอะใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ครับอันพวกนี้ก็เป็นสีด้านหมดครับใช่
สีด้านอันนี้ก็ง่ายเลยก็หุ้มเลย
ใช่ครับหุ้มเลย
ครับ ไม่ต้องขัดใดๆ เออแล้วอย่างถังน้ำมันเนี่ยครับครอบ
สังเป็นเดิมๆมาก็ครอบอยู่แล้วครับ
อ๋อครอบครับ
ใช่ครับผม
ก็ มันก็น่าจะต้องมีแบบก่อนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคันแรกเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ครับครอบครอบเดิมเลยครับอันเนี้ยเอามาหุ้มครับเดิมๆมาอย่างนี้เลยครับ
พี่พงศ์ อ๋อ
ใช่ เดิมๆมาอย่างนี้เลยพี่
อ๋อเดิมๆมันคือมัน
มัน
มันมี มี fairing มาครอบถังน้ำมันอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็อันนี้คือเหมือนครอบถังข้างในอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
ครับ ครับ
ก็มาหุ้มเลยทีนี้
อืมผมผมไม่เคยเห็นเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันมันไม่ใช่อย่างนี้ไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับเพราะบางรุ่นเป็นเหล็กเป็นอะไรก็เรื่องของเขาอะไรของเขาสักอย่างครับ
ใช่ใช่
อืมอันนี้มันเป็นพลาสติกครอบเป็นแบบ fairing ครอบถังน้ำมันอีกทีก็คือเอาไปหุ้มเลย
ใช่ครอบมันไปอีกที ครับ
ครับมีลายหนึ่งชิ้นนี้
ใช่
เอฟ วัน อืมครับเหมือนเหมือนจะขาดตรงนี้นิดนึงนะมันบุ๋มบุ๋มลงไป
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นพี่ <laughs> ใส่ฝาถังแต่งอีก
<laughs> ครับ เอออ๋อจะใส่ใส่ฝาแต่งแบบไม่ต้องใช้กุญแจใช่ไหมครับอืมกาดหม้อน้ำ
ใช่ ใช่ครับ มันน้ำ
ดี เอ็น เอ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยผมขออนุญาตสอบถามเรื่องคาร์บอนทั้งคันเนี่ยครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อเหมามาทั้งคันก็ห้าหมื่นครับ
ไม่พอ โอ้โห
ใช่ครับ
คาร์บอนทั้งคันห้าหมื่นนะ
ใช่ ใช่ครับรวมทำพวกปีกพวกต่อเติมอะไรพวกเนี้ยครับก็เนี่ยห้าหมื่นเนี่ยสภาพนี้เลยครับ
ครับ ครับ โอ้โห อย่างอย่างปีกนี่ถ้าเขาขายนี่เขาจะขายสักเท่าไหร่ครับเผื่อบางคนเขาสนใจผมก็ไม่รู้เนาะอันนี้
โอ้โห ใช่ใช่ไม่รู้ต้องถามช่างเลย
ต้องต้องติดต่อร้าน ครับ
ใช่
เรียกได้ว่าไม่มีชิ้นไหนเป็นหมายถึงว่า fairing ยังไม่มีชิ้นไหนเป็นสีเดิมเลยก็คือหุ้มทั้งหมดแล้ว
ใช่ เรือนไม้ทำหมดพี่
เออเออนี่นี่มาดูดูตรง เออเหมือนเป็นครอบเรือนไมล์ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับของเดิมมาอย่างนี้เลยพี่แต่ก็หุ้มอยู่ข้างในก็หุ้มตรงนี้ด้วย
โอ้ข้างในนู่นอีกนะลึกๆนู่นนะ
ใช่พี่
คือต้องบอกว่าตอนนี้นี่มันเริ่มจะมืดแล้ว แต่ก็ยังเห็นอยู่โอ้นู่นข้างในลึกๆใต้หน้าปัดเรือนไมล์ก็คาร์บอน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตรงข้างบนตรงนั่งบนเอ่อหน้าปัดเรือนไมล์นี่ก็คาร์บอนอ๋ออันนี้นี่มีมาอยู่แล้วอะครับ
ใช่ ใช่ครับมีมาอยู่แล้วครับเดิม
อืมแสดงว่าเขาทำมาดีมากเหมือนกันแดดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่ครับ
แล้วก็ล้อครับพี่ฟอง
ครับผม
ล้อสีนี่ไม่ใช่สีเดิม
ใช่ไม่เดิมครับ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำเงินเป็น น้ำเงินเดียวกับตัวอาวันตัวกระเบนนะพี่ประมาณปีสิบห้า
อ๋อ ครับ
อมม่วงนิด
น้ำน้ำเงินแบบอมม่วงๆนิดๆใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่ครับ
อืม ปกติมันเป็นสีดำที่มาอ๋อ
ใช่เป็นใช่เป็นดำครับ
ครับ อืมอย่างอย่างสีล้อนี่
อืม
กี่บาทครับทำ
อ่าน่าจะประมาณสามพันได้มั้งครับ
สามพัน
ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามช่างอีกที
ครับ อ๋ออันนี้ทำร้านเดียวกันกับคาร์บอนนะครับพี่ว่าอ๋อ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
สีล้อทำร้านเดียวกันกับคาร์บอน
ใช่
ครับ
เขาทำสีได้ครับทำสีได้ทำคาร์บอนได้ครับใช่
อ๋อ ครับนี่
หลัง
บางคนอ่าครับ
ใช่เป็นต่อครับกระดาษต่อเหมือนกัน
ต่อ อ๋อมันด้วยกระดาษเหมือนกันนะครับ
ใช่
บางคนหลังอ๋อมัน ปกติมันไม่ได้ยาวขนาดนี้
ใช่สั้นแค่นี้ครับ
ครับ
ใช่
อืม
ดูแปลกๆก็เลยต่อให้เป็นยาว
อืมครับ แล้วก็มันเป็นชิ้นเดียวกันกับบังโซ่เลย
ใช่ครับเรียนอยู่
ครับ
มีครอบองครอบอาร์มอะไรประมาณนี้นะพี่
ครับครอบสวิงอาร์มด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นลาย เอฟ วัน
ครับ
ผมขออนุญาตรวมของแต่งทั้งหมดทั้งคันนี่ ก็ประมาณ
อ่าประมาณแสนหนึ่งครับ
แสน แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ง่ายๆเลยเพราะว่าเพิ่งแต่งเพิ่งแต่งเสร็จเลยเอาคือราคายังจำได้อยู่เอาง่ายๆ
ใช่ครับ <laughs>
ถ้านานกว่านี้อาจจะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าหลายชิ้น
ครับ
เดี๋ยวก่อนจากเดี๋ยวผมขออนุญาตฟังเสียงท่อ Yoshimura Full System Titanium
ได้ ได้ครับ
เสียงโคตรลั่นเลยครับพี่พองประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับพี่พองสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห โคตรสุดครับพี่พอง